สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันนะครับในชุดสรุปบนนะครับกับสูตรตัวเลขที่ลงไว้นะครับ ก็จะเป็นภาพรวมของสูตรทั้งหมดนะครับที่เราลงไว้ก็จะมาวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับ ชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่ไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตเราก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับ แต่คลิปนี้ไม่มีสูตรให้ดูนะครับจะเป็นภาพรวมของสูตรทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเรามาดู สูตรที่ลงไว้นะครับในงวดนี้ หลักร้อยที่ลงไว้ก็จะมีอยู่2สูตรนะครับ ส่วนหลักสิบ หลักสิบ 2 4 6 8นะครับ8สูตรนะครับที่ลงไว้นะครับ หลักหน่วย2 4 6นะครับ6สูตร ในหลักร้อยนะครับหลักร้อยนี่มีอีก1สูตรนะครับที่ไม่ได้ลงนะครับก็ ที่ลงไว้ก็จะเป็น2สูตรนี้นะครับเทียบชนกันที่4กับ7นะครับ ในหลัก10นะครับ8สูตรที่ลงไว้นะครับถ้าเรามาดูนะครับชุดแรก ตัวชนกันที่2 4 5ชุดที่2ชนกันที่ เลข7กับเลข8นะครับ ชุดที่3นี่ชนกันที่5กับ9ชุดที่4ชนกันที่7กับ0นะครับ4ชุดนี้ถ้าเรามาดูนะครับก็จะมี ชนกันนะครับที่เลข7อยู่2ชุดนะครับเลข5 2ชุดนะครับตัวเด่นๆก็ มีเลข5กับเลข7นะครับ อันนี้ถ้าเราตามสูตรเลือกคู่คี่ด้วยนะครับสูตรเลือกคู่คี่หลัก10บนงวดนี้ ที่ลงให้ดูนะครับก็ได้เลขคี่นะครับ ในนี้ก็จะมีเลข5เลข7นะครับแล้วก็ตัวรองลงมาก็จะเป็นเลข9นะครับที่มองว่า เด่นนะครับตามสูตรนะครับที่เป็นเลขคี่ ส่วนเลขคู่ก็จะมีเลข8นะครับที่มองว่า เด่นนะครับมีโอกาสนะครับเลข8ก็จะมี1 2 3 4 5สูตรเหมือนกันนะครับ เลข8 ส่วนหลักหน่วย6สูตรนะครับ ถ้าเอาตามสูตรเลือกคู่คี่นะครับก็ได้เลขคู่นะครับงวดนี้ ชุดแรกนี้ชนกันที่เลข7กับเลข8นะครับชุดที่2นี่ชนกันที่เลข4กับเลข5ชุดที่3ชนกันที่เลข8ตัวเดียวนะครับ ถ้าเอาตามสูตรคู่คี่ก็จะมีเลข4กับเลข8นะครับ ที่เป็นเลขคู่ในหลักหน่วยนะครับที่มองว่านะครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อยสูตรเลือกคู่คี่ได้เลขคู่นะครับงวดนี้ ตามสูตรที่ลงนะครับอันนี้จะวิเคราะห์ให้ดูไปตามสูตร หลักร้อยนี่มีอีกหนึ่งสูตรที่ไม่ได้ลงให้ดูนะครับ ก็จะให้เผื่อๆไว้นะครับ สูตรที่ไม่ได้ลงนะครับคำนวณได้เลข9 0 1 2นะครับ ถ้าเอา2สูตรนี้มาชนกันก็จะชนกันที่เลข0นะครับ อันนี้ชนกันที่เลข4กับเลข7ถ้าเน้นไปตามสูตรคู่คี่ก็เลข4นะครับแล้วก็ถ้าเอาสูตรนี้มาเพิ่มก็จะเป็นเลข0นะครับ ก็ลองดูนะครับเลขคู่นะครับ ก็จะมีเลข0กับเลข4นะครับที่เป็นเลขคู่ในหลักร้อยนะครับจะมาไหม ถ้าเลือกมานะครับหลักร้อยก็ มองว่าเลข0นะครับเลข4ถ้าเลขคี่ก็ เลข7นะครับแล้วก็เลข1นะครับถ้าใครชอบนะครับ ผมจะเน้นไปตามนี้นะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับ047แล้วกันนะครับหลักร้อยวางไว้เลือกมา3ตัวนะครับหรือใครชอบเลข1ก็ เท่ากันกับเลข7นะครับก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน ใครชอบก็ลองดูนะครับเอาไปใส่ดูนะครับ หลัก10นะครับตัวที่เลือกมานะครับก็เน้นไปตามสูตรเลือกคู่คี่นะครับก็จะมีเลข5นะครับ เลข5 1 2 3 4 5 6 สูตรนะครับเลข5ลองก็จะเป็นเลข7เลข9ครับ เผื่อไว้เลขคู่ที่เลข8นะครับมีอยู่5สูตรเหมือนกันนะครับในหลัก10นะครับ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วย ถ้าเอาตามสูตรวัดดวงวัดใจไปกับสูตรเลือกคู่คี่นะครับ ก็จะมีเลข0นะครับ เลข0ที่ลงมีอยู่2สูตรนะครับแต่ภาพรวมของสูตรที่เหลืออีกทั้งหมดนะครับเลข0จะมีอยู่6สูตรนะครับ6สูตรนะครับที่ได้เลข0 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6เลข0มีอยู่6สูตรนะครับรวมสูตรที่ไม่ได้ลงด้วยนะครับ แล้วก็เลข4นะครับ เลข6ตอนนี้คัดมาให้ดูชุดเต็มก่อนนะครับ แล้วก็ เลข8นะครับ ในหลักหน่วยนะครับอันนี้ วัดดวงวัดใจไปกับสูตรเลือกคู่คี่นะครับเลือกมาตามสูตรนะครับเน้นไปที่เลขคู่ทั้ง4ตัว ส่วนเลขคี่นะครับตัวที่ มองว่าเด่นนะครับก็จะมีเลข7นะครับถ้าใครชอบนะครับเลข7เลข7นี้ ที่ลง1 2 3 4สูตรนะครับที่เหลืออีก2สูตรนะครับทั้งหมดที่ได้เลข7มีอยู่6สูตรนะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเลข7แต่ผมวัดดวงวัดใจไปที่เลขคู่เลยนะครับถ้าเอาตามนี้นะครับตามที่เลือกมา จับคู่ชุดก็ จะได้16คู่นะครับ16ชุดตามนี้นะครับ หลักร้อย047นะครับเน้นไปที่เลขคู่เผื่อไว้ที่เลข7นะครับ หลัก10เน้นไปที่เลขที่579เผื่อเลขคู่ที่เลข8นะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับเน้นเลขคู่ทั้งหมดนะครับถ้าใครชอบเลข7ก็ เผื่อไว้แล้วกันนะครับแต่ผมเน้นไปตามสูตรคู่คี่นะครับ จับคู่แล้วก็จะได้16คู่ชุดตามนี้นะครับ หลักละ4ตัวนะครับถ้าใน16คู่ชุดนี้นะครับ ถ้าเรามาวิเคราะห์จากสูตรแต้มรวมนะครับ สูตรแต้มรวมนะครับ2ตัวบน ก็เป็นสูตรเก่าที่ เข้ามาหลายงวดนะครับก็เป็นสูตรเก่าที่ลงให้ดู ต่อเนื่องนะครับสถิติ จากงวดที่ออก019นะครับแต่ที่ลงให้เห็นผลงานจากงวด16สิงหาคมก็6งวดติดนะครับ ของงวดนี้นะครับสูตรแต้มรวม0 1 2 3 4จะไปต่อหรือไม่นะครับสูตรแต้มรวม2ตัวบนนะครับถ้าเราเอาตามแต้มรวมนะครับ50นะครับแต้ม5ไม่มีนะครับ54แต้ม9ไม่มีนะครับ มี56นะครับแต้ม1 58นะครับแต้ม3 70แต้ม7ไม่มีนะครับ74แต้ม1นะครับ76แต้ม3 78แต้ม5ไม่มีนะครับ90แต้ม9ไม่มี94แต้ม3นะครับ96แต้ม5ไม่มี98แต้ม7ไม่มีนะครับ80แต้ม8ไม่มี84แต้ม2นะครับมี86แต้ม4มีนะครับ88แต้ม6ไม่มีนะครับตามนี้นะครับถ้าเอาตามแต้มนะครับแต้ม0 1 2 3 4นะครับ ถ้าในนี้นะครับ ที่ตรงแต้มก็จะมี1 2 3 4 5 6 7คู่นะครับ เดี๋ยวคัดออกมานะครับให้ดูง่ายๆ ก็จะมีคู่5 6 58นะครับแต้ม3 74แต้ม1 76แต้ม3 94แต้ม3 84แต้ม2 86แต้ม4 1 2 3 4 5 6 7 7คู่นะครับ7คู่ที่ตรงแต้มนะครับ แต่ถ้าจะคัดอีกนะครับ ก็สูตรเลือกคู่คี่นะครับถ้าตามสูตรเลือกคู่คี่หลักสิบได้เลขคี่ก็จะมีนะครับ5กับ7กับ9นะครับ8นี้ก็เป็นตัวรองไปนะครับ ถ้าเอาตามสูตรคู่คี่นะครับหลัก10ได้เลขคี่หลักหน่วยได้เลขคู่นะครับก็จะมี5 6 5 8นะครับ7 4 7 6แล้วก็9 4นะครับอันนี้คือเข้าสูตรคู่คี่ด้วยนะครับเข้าสูตรแต้มรวมด้วย แต่ถ้าจะให้ เน้นไปนะครับงวดนี้ถ้าตามสูตรคู่คี่ไม่ผิดนะครับหลัก10ได้เลขคี่หลักหน่วยได้เลขคู่ เมื่อบวกกันแล้วมันก็จะเป็นเลขคี่นะครับก็จะเป็นแต้มคี่นะครับก็จะอยู่ใน5คู่นี้นะครับ5 6นะครับบวกกันแล้วได้แต้ม1นะครับ5 8บวกกันแล้วแต้ม3นะครับ7 4แต้ม1นะครับ7 6แต้ม3 9 4นะครับ แต้ม3นะครับก็จะมีอยู่5คู่นะครับที่เข้าสู่แต้มเข้าสู่คู่คี่นะครับจะมาไม่มานะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับชอบถูกใจตรงใจ ถ้าชอบเหมือนกันก็ตามนะครับถ้าชอบต่างกันก็เลือกเอานะครับเอาตามที่ชอบ <coughs> ตัวเด่นนะครับมองว่า ให้น้ำหนักไปที่เลข5นะครับแล้วก็ เลข7นะครับเป็น2คู่ หลักร้อยก็ เลข0กับเลข4นะครับ หลัก10ก็5กับ7นะครับตัวเด่น ส่วนหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยก็ มองว่า ชอบเลข6กับเลข8นะครับ จะมาไหม ถ้าในนี้นะครับ1 2 3 4 5คู่ ถ้าจับ3ตัวนะครับผมจะจับให้เฉพาะ ที่ตรงแต้มแล้วกันนะครับส่วนตัวอื่นนะครับท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็ลองเอาไปใส่ดู ถ้าใน5คู่นี้นะครับ5คู่นี้ที่ตรงแต้มนะครับก็ จะเป็น หลักร้อยนะครับ4 5 1โทษที5 6ที่เข้าแต้มนะครับ 4 7 4 11นะครับถ้าเอา0ใส่อย่าลืมให้ดูแต้มรวม3ตัวบนนะครับ แต้มรวม3ตัวบนงวดนี้นะครับถ้าเอาตามสูตรนะครับถ้าใครไม่มั่นใจก็ เลือกเอาตามที่ชอบนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่ มีอยู่4แต้ม สูตรเก่างวดที่แล้วหลุดนะครับสูตรแต้มรวมนะครับอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับสถิติก็จากงวดที่ออก530นะครับเข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8 8งวดนี้งวดแรกนะครับที่เราจะมารอลุ้นกันนะครับว่าจะไปต่อหรือไม่นะครับ ประกอบไปด้วยแต้ม3แต้ม4แต้ม5แต้ม6 4แต้มนะครับแต้มรวม3ตัวบนนะครับอันนี้ก็จะเป็น9 9บวก6เป็น15เข้าแต้ม5นะครับเอา4ใส่เข้าแต้ม5นะครับ ถ้าเอา0ใส่ก็แต้ม1นะครับก็ไม่มีในแต้มนะครับถ้าเอา7ใส่ ก็จะเป็น8แต้มก็ไม่มีในแต้มนะครับ ผมจะจับให้เฉพาะที่ตรงแต้มนะครับ ส่วนคู่ไหนไม่ตรงแต้มถ้าชอบก็เลือกเอานะครับ แล้วก็จะมีนะครับคู่0 5 8นะครับที่เข้าแต้มนะครับแต้ม3นะครับนี้ แล้วก็0 7 6นะครับแต้ม3แล้วก็0 9 4นะครับ อันนี้ถ้าเอา4ใส่ก็ไม่เข้าแต้มนะครับ ก็จะเป็น7แต้มอันนี้4ใส่ก็จะเป็น7แต้มก็ไม่เข้าแต้มนะครับ เอา7เอา4ใส่ไม่เข้านะครับมี0ตัวเดียวนะครับที่เอาใส่ให้เข้าแต้มนะครับ ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับถ้าเอาตามแต้มนะครับ3ตัวนะครับ ชอบตัวไหนก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับจะมาไม่มานะครับ ไม่มีใครรู้นะครับการตัดสินใจก็ ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับเดี๋ยวทวนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ คู่แรกนี้เข้าแต้ม5นะครับแต้ม5อันนี้ก็แต้ม5อันนี้แต้ม3นะครับคู่5 8 7 6 0ใส่แต้ม3นะครับเข้าแต้ม3นะครับ ก็ตามนี้นะครับ อันนี้วิเคราะห์ให้ดูตามสูตรนะครับถ้าใคร ชอบ คิดว่าไม่มั่นใจในสูตรหนึ่งสูตรไหนก็เลือกเอานะครับอันนี้เอา วิเคราะห์ให้ดู ตามสูตรนะครับตามตัวเด่นแล้วก็คัดออกมาตามแต้มรวมตามสูตรคู่คี่นะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับในงวดนี้ การตัดสินใจขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรี ทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวพบกันนะครับหลังรู้ผลสลากกินแบ่งออกแล้วกันนะครับถ้ามันผิดพลาดไปนะครับถ้ามันไม่เป็นไปตามนี้ก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับทุกท่านซื้อตัวไหนก็ขอให้ท่านถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับก็ ให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยทุกท่านนะครับสวัสดีครับ